สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าการที่จะมีดาวศุกร์นะคะยกย้ายเข้าสู่ราศีตุลช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบหกธันวานี้จะส่งผลยังไงบ้างกับชาวราศีนะคะหรือว่าลัคนาพิจิกนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอกำลังใจก่อนในการทำคลิปนะคะ ขอกำลังใจด้วยง่ายๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะจะดีใจมากๆนะคะแล้วก็ปลื้มปริ่มมากๆอ่ะมาดูกันก่อนนะกลับมาที่เรื่องดูดวงกันก่อนชาวราศีพิจิกค่ะถ้าเกิดใครที่อยากจะดูโดยการที่อ้างอิงจากวันเกิดก็เป็นช่วงระหว่างวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะคะถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนะส่วนใครที่อยากจะดูลัคนาก็สามารถดูได้เอาที่เราสะดวกเอาที่เราสบายใจนะคะคราวนี้นะคะในเรื่องของดาวศุกร์ยกย้ายเนี่ยพูดไปแล้วอย่าตกใจนะนี่เห็นแล้วใช่ไหม นี่เป็นไงสะกิดแล้ว ย้ายนะดาวศุกร์ยกย้ายนะเข้าสู่ราศีตุลไปตกที่ตำแหน่งวินาศ อืม ชาวลัคนาราศีพิจิกมีดาวนะคะประจำตัวเราก็คือพระอังคารนะคะเป็นลักษณะธาตุก็คือเป็นธาตุน้ำกลางนะคะก็คือมีในเรื่องของความ active นะความขี้เกียจชิวๆสบายๆสลับปะปนกันไปคราวนี้เรามองในแง่ดีกันก่อนละกันนะอย่าเพิ่งมองในแง่ร้ายก็คือในเรื่องของความ active ความรับผิดชอบต่างๆนะคุณจะ active มากขึ้นคุณจะมีในเรื่องของการที่แบบกล้าคิดกล้าตัดสินใจหรือทำอะไรโดยลักษณะของการที่ใช้ในเรื่องของพลังกายและพลังใจนำมากขึ้นด้วยความที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะให้ใครแบบมาควบคุมได้นะคุณอยากจะถูกแบบบังคับนะถูกให้เหมือนกับผลักดันนะแต่ในระหว่างเดียวกันคุณก็ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับคุณมากเกินไปคราวนี้ล่ะการที่มีดาวศุกร์เข้ามาเนี่ยมันจะมากระตุ้น ทำให้คุณทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะมีเป้าหมายมากขึ้นซึ่งดาวศุกร์มันเป็นตัวแทนค่าในเรื่องของเงินในเรื่องของเสน่ห์แปลว่าคุณทำอะไรในช่วงนี้คุณนะคิดเรื่องอะไรเป็นหลักมันก็ต้องเป็นเรื่องเงินอยู่แล้วนะอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนการอยากจะได้ยอดอยากจะได้เงินอะไรก็แล้วแต่มันก็มาจากความสามารถของคุณล้วนๆนะส่วนในเรื่องของการทำงานเนี่ยขึ้นมานะด้วยความที่ว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการทำงานการประสานงานนะหรือการทำอะไรร่วมกันเป็นทีมเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะนะการแบบแทงข้างหลังกันเกิดขึ้นนะเพราะว่าวินาศเนี่ยมันจะหมายถึงความทุกข์ใจนะการซ่อนเร้นการที่แบบมีเรื่องเสื่อมเสียเกิดขึ้นฉะนั้นเวลาตอนที่คุณจะพูดคุณจะเจรจาหรือคุณจะตกลงอะไรกับใครเนี่ยมันจะต้องมีในเรื่องของ หลักฐาน ลายลักษณ์อักษร อย่าไปพูดแบบลอยๆ หรือว่าพูดอะไรโดยที่แบบมันจะมาทำให้ส่งผลกระทบถึงคุณนะในทางเสียหาย ตอนนี้ต้องเฝ้าระวัง แล้วก็ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของการใช้ดีเทลนะคะ หรือว่าเป็นในเรื่องของเอกสารข้อมูลอะไรต่างๆ ต้องระวังนะคะ เฝ้าระวังในเรื่องของแบบความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ อันนี้พูดถึงเรื่องของงานก่อน ส่วนนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยขึ้นมา มันจะต้องมีเกณฑ์เสียเงินแน่นอนนะ การเสียเงินจะเสียเงินนะเป็นเป็นสองแง่เป็นสองแบบหนึ่งก็คือจะมีคนเอาความทุกข์มาให้แปลว่าอะไรคะญาติพี่น้องนะอาจจะมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของเงินนะคะหรือบางทีเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องเงินก็ได้แค่เขามีปัญหาอะไรอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยมันเหมือนกับตัวคุณเองเนี่ยเป็นตัวแบบชุบชีวิตให้กับเขาอะคุณจะต้องไปนั่งคิดให้เขาคุณจะต้องไปนั่งวางแผนให้เขาใครมีปัญหาอะไรเนี่ยช่วงนี้ก็คือจะวิ่งเข้ามาหาคุณตลอดเลยแต่ด้วยความที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของลักษณะของความเป็นผู้ให้แต่บางครั้งคุณให้มากเกินไปจนคุณแบบลืมให้ตัวเอง หันมามองอีกทีนึงเป็นไงคะคุณเครียดคุณทุกข์นะคุณแบกรับคนอื่นบางทีคุณจะมีในเรื่องของความหวังดีความใจดีในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าตัวคุณก็กลายเป็นว่าคุณเครียดไปด้วยนะซึ่งปัญหาในเรื่องของเอ่อตัวตนของคุณเองเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วถ้าเกิดมองว่าคุณจะต้องเสียอะไรในเดือนนี้นะจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะต้องเสียเงินไปเกี่ยวกับในเรื่องของการซ่อมแซมนะคะบางทีคุณอาจจะต้องเหมือนกับไปซ่อมรถหรือว่าเป็นซ่อมบ้านแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องจ่ายเงินโดยที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเป็นความลำบากเป็นความทุกข์กายทุกข์ใจการจ่ายเงินที่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้นั่นเองฉะนั้นต้องวางแผนการเงินดีๆนะคะพื้นดวงของคุณคุณเก็บเงินได้บ้างบางส่วนแต่ไม่ได้มีวินัยในเรื่องของการเก็บออมเท่าไหร่นักการที่มีตำแหน่งนี้เข้ามาเป็นการเฝ้าระวังอย่าเพิ่งไปจิตตกว่าโอ้โหมันเข้ามาชีวิตฉันต้องแย่แน่นอนคือดวงเขาเตือนคุณมาเป็นแบบนี้ละดาวเขาย้ายเข้ามาเป็นแบบนี้ละเขากำลังจะบอกคุณเขากำลังจะส่งสัญญาณแล้วว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็แค่ต้องเฝ้าระมัดระวังนะคะอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องเฝ้าระมัดระวังก็คือในเรื่องของแบบคดีความนะคะบางคนนะช่วงจังหวะนี้นะสิ้นปีอยากจะออกรถอยากจะซื้อบ้านอะไรนะอยากจะให้คุณเหมือนกับช่วยค้ำหรือทำอะไรที่เป็นพันธสัญญาผูกพันอย่าทำค่ะสุดท้ายแล้วคุณจะมีปัญหา ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมยอมเป็นคนใจร้ายดีกว่าเป็นคนใจดีที่มาทุกข์ใจในระยะยาวนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นภาพรวมเดี๋ยวนะเราจะมาแก้ดวงกันบ้างโดยการใช้ไพ่นะคะเพราะว่าบางทีในเรื่องของความทุกข์ต่างๆเนาะ จะทำยังไงอะให้มันแบบดวงดีขึ้นเพราะว่าขึ้นมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะทุกอย่างมีทางแก้อ๋อแล้วก็สำหรับคนที่มีความคิดที่จะศัลยกรรมในช่วงนี้เนี่ย ชาวลัคนาราศีพิจิกอย่าพึ่งนะขึ้นมาไม่ดีถ้าเกิดสมมติคุณมีเกณฑ์ศัลยกรรมทำอะไรเสริมแบบในเรื่องของความสวยความงามนะคะหรือจะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีปัญหานะจะทำให้คุณแบบจะต้องแบบไปแบบฟ้องร้องหรือว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของการที่แบบต้องไปแก้ไขนะคะโอเคมาดูซิ ทำบุญเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกโอ้โหขึ้นมาฟ้าเปิดต้องทำบุญกับที่อยู่อาศัยของตัวเองนะอืมนะคะทำบุญให้กับเจ้าที่ทำบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือบางคนอาจจะมีศาลก็ลองไปทำบุญนะในพื้นที่นั้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดนะคะเป็นในเรื่องของการบริจาคอะไรต่างๆก็เกี่ยวข้องกับความตายนะอืมขึ้นมาเป็นแบบนี้หมายถึงอะไรการบริจาคนะผ้าขาวห่อศพนะการบริจาคลงศพก็ได้แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการสวดมนต์การอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันทุเลาแล้วก็เบาบางลงได้นะคะทำตามนี้ส่วนสื่อนำโชคไหนดูสิ สื่อนำโชคจะมาจากไหน ไพ่ขึ้นมาเป็นผีผลักสื่อนำโชคจะมาจากความตายนะคะจะหมายถึงอะไรเอาลองดูแล้วกันนะคะญาติพี่น้องล่วงลับคนไหนหรืออาจจะมีการฝันถึงแบบนี้ให้เอาความฝันนั้นมาตีเป็นเลขนะคะก็จะเป็นเลขนำโชคของคุณในช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์มีการย้ายนั่นเองค่ะส่วนนะคะเลขที่ปิ๊งจะหยิบให้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีเลขอะไรบ้าง ปิ๊งหยิบให้ทั้งหมดสี่ใบนะคะมาดูกันนะคะ เลขสอง เลขสี่เลขสองแล้วก็เลขเก้านะคะเลขเก้าสามารถแทนค่าเลขหกได้แล้วก็ถ้าเกิดมีสองขึ้นมาแบบนี้ปิ๊งอยากจะให้เน้นอ่าเน้นนะเล่นในเรื่องของเลขเบิ้ลเสริมเพิ่มเติมไปด้วยนะคะก็จบแล้วนะสำหรับการทำนายในเรื่องของดาวย้ายของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะแล้วก็ใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะง่ายๆค่ะกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยขอบคุณที่เข้ามารับฟังกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ